สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ KebSatang TV นะครับ งานอดิเรกทำเงินได้ของแต่ละราศีในช่วงกักตัวโควิด -19 นั่นเองมาก็จะบอกให้เลยว่าแต่ละราศีนะครับทำอันไหนเหมาะทำอันไหนไม่ดีนะครับอันไหนที่ไม่เหมาะแล้วก็เป็นในเรื่องของว่าทำแล้วสะสมทักษะประสบการณ์นะครับ ให้มันได้อะไรขึ้นมาก็ไปตามดูกันครับว่าราศีไหนได้อะไรกันบ้างครับ ราศีมีนนะครับผู้ที่เกิด1ถึง31 มีนาคมนะครับก็ช่วงเวลานี้นะครับก็เหมาะมากนะครับที่จะทำเงินหรือว่าสร้างงานหางานอดิเรกทำเงินก็อันดับแรกเลยก็คือช่วงเวลาขวนขวายหาความรู้เพิ่มเติมเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเองในเรื่องของความรู้ครับเดี๋ยวนี้จะมีคอร์สออนไลน์เยอะมากครับที่เป็นเราสามารถมันมีทั้งแบบฟรีและแบบเสียตังค์นะครับเยอะแยะมากมายที่เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับว่า เรียกว่าเพิ่มทักษะใหม่ๆเพิ่มความรู้ใหม่ๆให้กับตัวเองบางคนก็คือไม่มีโอกาสเขาเรียกว่าคือเมื่อก่อนอาจจะติดด้วยเรื่องงานนะครับไม่สามารถไม่มีโอกาสที่จะได้เขาเรียกว่าไม่สามารถที่จะปลีกเวลาหรือว่าหยุดงานนะครับไปเรียนคอร์สพวกนี้ได้ช่วงนี้ก็คือถือว่าเหมาะเหมือนกันอาจจะใช้เวลาวันละสักชั่วโมง2ชั่วโมงครับในการอบรมหาความรู้ประสบการณ์เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ที่เหมาะมาแล้วก็ทีนี้พอเราได้ความรู้มาปุ๊บนะครับมันสามารถที่จะเอามาต่อยอดนะครับในเรื่องของอาชีพเราได้หรือว่าทำสร้างสรรค์อาชีพใหม่ๆได้ก็อย่างเช่นก็จะเป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับเรื่องของสัตว์เลี้ยงบางคนอาจจะเป็นเรื่องอาบน้ำตัดขนนะครับหรือว่าทำเกี่ยวกับเสื้อผ้าของสัตว์เลี้ยงบางคนก็จะมีความสามารถในเรื่องของการทำช่วงนี้แมสมันดังใช่ไหมครับก็อาจจะเป็นคนทำกระเป๋าผ้าที่มันแมทช์กับแมสครับได้เป็นโทนเดียวกันได้เป็นลายเดียวกันอะไรอย่างนี้มันก็จะเป็นอะไรที่มันดูเข้าเทรนด์ไปอีกแบบนึงหรือบางคนมีความสามารถในการพวกประดิษฐ์ประดอยเย็บปักถักร้อยทำอะไรที่เป็นของกระจิบกระจ้อยที่เป็นเหมือนว่าบางคนมีความสุขครับบางคนถักโครเชต์แล้วมีความสุขบางคนนั่งทำเขาเรียกว่าตัดโบทำริบบิ้น อย่างนี้มันก็สามารถสร้างรายได้ได้เลยบางคนที่ชอบนี้จะรวมไปถึงนะครับบางคนชอบงานศิลปะที่พวก Illustrator นะครับพวก Photoshop นะครับพวกงานวาดรูปงานศิลปะงานร้องรำทำเพลงหรือบางคนเก่งถึงขั้นกระทั่งแต่งเพลงครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะเพราะคุณอาจจะเรียกว่ามันหาแรงบันดาลใจไงในการทำอาจจะไม่มีเวลาคิดไม่ออกนี่ก็เลยว่าเป็นอารมณ์เป็นเหมือนนักแต่งเพลงเป็นโปรดิวเซอร์หนึ่งคนเลยครับที่สามารถทำให้ตัวเองได้นะครับแล้วก็ทางนี้รวมไปถึงนะครับบางคนมีความสามารถด้านการออกกำลังกายนะครับก็ช่วงนี้แหละครับที่คุณจะต้อง มาเปิดหน้าจอโทรศัพท์ครับแล้วลุกขึ้นมาไลฟ์ครับไลฟ์เพื่อ เขาเรียกว่านำออกกำลังกายให้กับพวกเพื่อนๆคุณหรือว่าเกี่ยวกับคนหมู่มากมากขึ้นนะจะไลฟ์ทาง Facebook ครับไลฟ์ทาง LINE ก็ได้ไลฟ์ทาง เขาเรียกว่า YouTube ก็ได้อย่างเงี้ยเพื่อให้มีคนติดตามมากขึ้นให้คนเข้ามาชมชีวิตของคุณหรือว่าทักษะอย่างแรกเลยคือเรียกว่าเหมือนที่ผมอ้างไว้ตั้งแต่แรกเลยครับที่บอกว่าเราเหมือนเราต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมการที่เราศึกษาคอร์สออนไลน์เพิ่มเติมพวกนี้มันก็เป็นที่มาของความรู้ที่เพิ่มขึ้นที่สามารถต่อยอดสำหรับราศีเมษนะครับ1ถึงผู้ที่เกิด1ถึง30 เมษายนนะครับก็บอกเลยว่าด้วยความที่ราศีเมษนะครับมีความสามารถในการพูดอยู่แล้วช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่เหมาะมากเลยที่คุณจะมาทำไลฟ์สไตล์ คอนเทนต์ของตัวเองนะครับก็คือจะบอกว่าเป็นช่วงที่คุณอาจจะออกมาทำเป็นวิดีโอครับทำเป็นคลิปครับทำ TikTok ครับทำอะไรไลฟ์สดนะครับทุกอย่างที่เป็นสื่อออนไลน์นะครับทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะบางคนจะถนัดเรื่องการเขียนจะเขียนก็ได้ไม่ต้องทำเป็นวิดีโอก็ได้แล้วแต่อันนี้คือเขาเรียกว่าสื่อออนไลน์การขายออนไลน์ทุกชนิดครับวันนี้เกิดมาเพื่อเขาเรียกว่าช่วงนี้ช่วงโควิดนี้เกิดมาเพื่อคุณโดยเฉพาะเลยครับคุณอาจจะอยากที่จะเริ่มถ้าบางคนสงสัยว่าไม่รู้ว่าจะต้องการขายอะไรนะครับเริ่มจากของใกล้ตัวก่อนไหมครับจะเป็นของแบบของมือสองของใกล้ตัวที่บางทีแบบซื้อมาไม่ได้ใช้อาจจะเป็นพวกเสื้อผ้าที่เซลล์ช่วงที่แบบเราอาจจะไปเขาเรียกว่าเห็นเป็นป้ายเซลล์ตอนนี้ห้างลดราคามาแล้วซื้อมาแล้วยังไม่ได้ใช้ก็อาจจะมาขายต่อก็ได้ครับช่วงนี้ก็เหมาะมากนะครับก็ทำเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกไลฟ์สไตล์ครับบางคนชอบแบบ เป็นไลฟ์สไตล์แบบพิเศษช่วงนี้ว่าอยู่โควิดช่วงนี้เราอยู่บ้านเนี่ยเราทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็แบบทำเป็นวิดีโอหรือว่าทำเป็นไลฟ์นะครับให้คนเข้าไปติดตามเข้าไป Subscribe กันเพิ่มเติมช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เหมาะเหมือนกันผมจะบอกว่าสิ่งที่มันทำอย่างเงี้ยที่เป็นไลฟ์สไตล์คุณที่เป็นตัวตนคุณจริงๆที่เป็นการสื่อสารของคุณจริงๆเนี่ยมันจะเรียกเขาเรียกว่าเรียกผู้คนครับเรียกความชื่นชมเรียกของคนที่สนใจเราเข้าให้เข้ามาเขาเรียกว่าให้เข้ามาหาเราได้ครับ สำหรับคนที่สงสัยนะครับในคำถามว่าเอ้ยสำหรับราศีตัวเองนะครับดวงได้อื่นๆหรือว่าอะไรที่มันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมยังไงมีคำถามอะไรนะครับสามารถเม้นไว้ข้างล่างได้เลยนะครับถ้าคำถามที่ดีน่าสนใจเดี๋ยวผมจะนำมาทำเป็นคลิปแจกแจงรายละเอียดแบบนี้ต่อไปก็อีกอย่างหนึ่งก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับกดแชร์นี่แชร์เผื่อพวกเพื่อนๆญาติฝูงพี่น้องได้หมดเลยนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ